แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนคลับที่อยู่ที่นี่รวมถึงชมผ่าน live streaming น่ารักท่านเลยนะครับวันนี้มากันเต็มเลยก่อนอื่นครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวี After Sundown แน่นอนเลยนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความอบอุ่นและรวมถึงภาพยนตร์ที่เราได้รับชมเมื่อกี้เป็นตัวอย่าง 30 วินาทีแต่วันนี้ครับเราจะได้รับชม จัดหนักจัดเต็มเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ 2 นาทีหลายคนคงรอคอยการมาแน่นอนนะฮะได้ชมแน่นอนครับแต่บอกก่อนนะครับวันนี้ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผมป๊อปปี้รัชพงษ์อนงมกิติครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาพยนตร์ต้องดับแสงรวีแต่ถ้าคุณดูดีขอเสียงกรี๊ดหน่อยสิ โอเค อย่างนี้มีกำลังใจทำงานเต็มที่เลยแหมกรี๊ดดีขนาดนี้นะครับก่อนอื่น ภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับถือเป็นภาพยนตร์พีเรียดโรแมนติกรวมถึงมีความสยองขวัญด้วยนะครับและนำทีมนักแสดงนำนะครับนี่ครับน้องนุ่นนิวชาวลินเพลิดปริยาวงศ์ อีกหนึ่งท่านครับคุณซีพฤกษ์พานิช และ คุณทัพทิมอัญญรินนะครับรวมถึงนี่มีมาด้วยวันนี้นะครับนี่ และมีนักแสดงนำอีกหลายท่านเลยบอกเลยครับว่าเรื่องนี้นักแสดงมากความสามารถมากๆเลยนะครับก่อนอื่นครับที่เราจะได้ไปพบเจอกับทีมนักแสดงทีมผู้กำกับครับเรามีทีมผู้จัดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีนะครับและเขาทั้งสองท่านนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ริเริ่มและทำจนสำเร็จแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับเขาด้วยครับ ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณธิดารัตน์แลเพชรกรรมการผู้จัดการบริษัท Very Great จำกัดครับและคุณกิติพัฒน์จำปาประธานบริษัทมันดีเวิร์กจำกัดครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ทายหน่อยครับนี่วันนี้มากันเต็มเลยมาให้กำลังใจกันเชิญทักทายก่อนได้เลยครับงั้นพี่อ๊อฟก่อนเลย
ครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็แฟนคลับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับแสงรวีฝากไว้ก่อนเลย
นะครับผมพี่ส้มเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ partner ทาง Major Cineplex นะคะ MPIC นะคะแล้วก็ช่องวันค่ะแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
นะครับผมก่อนอื่นเลยผมอยากทราบที่มาของภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีหน่อยมันเกิดขึ้นได้ไงครับพี่ส้ม
คือจริงๆพี่ส้มมี plan ที่อยากทำภาพยนตร์อยู่แล้ว แล้วได้คุยกับออฟแล้วเรามีไอเดียที่มันตรงกัน
ครับ
อันนี้พอมีไอเดียที่มันตรงกัน เราก็เลยมาคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราจะทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ยพวกเราสามารถแบบทำได้ไหมไหวไหมแล้วจะเป็นโปรเจกต์แบบไหน
อืม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ได้คุยกับออฟอะค่ะ แล้วก็เลยตกผลึกมาเรื่องดับแสงรวี
ครับ
ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ตอนแรกที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นแค่ สเกล special movie เฉยๆแต่พอเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่หลาย
ครับ
ๆ ท่านที่สนับสนุนเราในเรื่องของการทำภาพยนตร์นะคะ มันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันทั่วประเทศ
นี่นะครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมเอ้า อีกหนึ่งอย่างที่อยากทราบแน่นอนทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นน้องนุ่นนิวกับคุณซีครับ มองเห็นอะไรในตัวของน้องทั้งสองคนนี้ครับพี่ออก
ครับผมก็ อยากเริ่มต้นนะครับที่เราอยากทำโปรเจกต์ให้น้องอยู่แล้วครับแล้วด้วยความที่มีความ
อืม
internet boy เบาๆก็ไป search เรื่องไหนเหมาะกับน้อง
เออ อ๋อ
นอกจากที่น้องเคยเล่นแล้ว จริงๆคนก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดับแสงรวีมาให้เราเยอะมาก
เรียกว่ามีแบบแฟนๆก็คือส่งมาให้เราดูว่าเอ้ยมีหลายเรื่องนะที่น่าสนใจ
ใช่ครับจริงๆจริงๆดับแสงรวีก็เคยอยู่ในแบบตัวเลือกแรกๆก่อนทำซีรีส์เมื่อนานมาแล้วด้วยซ้ำนะครับจริงๆเราก็คุยกับพี่ส้มว่าแบบเฮ้ยเราจะสร้างเรื่องมาใหม่เลยดีไหมหรือว่าเราจะเอาจากในนิยายมาแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นแหละว่าทุกคนเรียกร้องอยากให้น้องๆแบบเข้า
อ๋อครับ อืม ครับ
character นี้
ครับ
ครับผมก็เลยลองดูแล้วแน่นอนว่าแบบยังไงแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟนๆนิยายแฟนๆน้องๆเอง
อืม
ก็แบบต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเนี่ย character เนี้ยคือตัวน้อง
ใช่เลย
ตัวเราเองก็แบบไปศึกษามาก็รู้สึกว่าใช่ก็เลยโอเคนั้นเราลุยโปรเจกต์กันแล้วกันแล้วก็ซี-นุนิวคือเหมาะสม
เออ
มากๆรวมถึงแบบนักแสดงท่านอื่นด้วยครับ
นี่อ่ะผมอยากรู้เป็นแฟนๆเห็นด้วยไหมครับ แหมแน่นอนขนาดนี้นะครับรวมถึงอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือกันนิกาซึ่งรับบทโดยนี่นะครับพี่ทับทิมนั่นเองทำไมถึงเป็นพี่ทับทิม อันนี้อยากทราบเลย
คือจริงๆถ้ามองจากเนื้อเรื่องบทบาทแล้วอะค่ะ คือเราก็ได้มีการคัดเลือกแบบนักแสดงหลายท่านมากๆแล้วเราก็เล็งเห็นว่าบทบาทเนี้ยเหมาะกับคุณทัพทิมเหมาะกับพี่ทับทิมมากๆด้วยความสามารถของพี่ทับทิมเอง
ครับ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าน้องได้ร่วมทำงานกับนักแสดงที่มากความสามารถอะค่ะ มันก็จะพัฒนาศักยภาพแล้วก็ช่วย support น้องในเรื่องของการแสดงมากขึ้นด้วย ก็เลยเลือกมาเป็นทางพี่ทับทิมแล้วก็นักแสดงหลายๆท่านที่เห็นอยู่
อืม นี่
เราก็แบบไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าพี่ทับทิมคือเต็มที่มากครับ
มากใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ต้องทุกคนต้องรอดูเพราะว่าเขาใส่เต็มมากๆในเรื่องนี้ครับผม
นี่ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทับทิมด้วยครับ นะฮะรวมถึงเรายังมีนักแสดงอีกหลายท่านที่มากความสามารถและก็มากประสบการณ์ด้วยหลายๆท่านเนาะเรียกได้ว่าเราเคยได้เห็นเขา
ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ส้มบอก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะฝากติดตามทางอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางช่องของทาง Major Cineplex นะคะมีการเปิดแอป Advance Ticket สำหรับภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีแน่นอนค่ะเรามีของพิเศษจากทางศิลปินเนี่ยค่ะมอบให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการซื้อตั๋วนะคะล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งเหมาโรงภาพยนตร์ด้วยกันค่ะนะคะ
ครับ
เรามีน่าจะเป็นแบบว่ากู๊ดดีๆเนาะให้สะสมกันนะครับในส่วนของ
ใช่ค่ะ
Advance Ticket แล้วก็การเหมาภาพยนตร์เพราะเราเห็นแบบแฟนคลับหลายๆคนก็เริ่มที่จะหาตั๋วเหมาโรงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมีของดีๆให้สะสมกันครับผม
ต้องเก็บให้ครบนะคะ
นี่ต้องเก็บไปครบนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับเรียกได้ว่าติดตามแล้วกันนะครับกับภาพยนตร์ดับแสงรวีต้องบอกเลยว่ามันสนุกแน่นอนวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะผู้บริหารทั้ง4ท่านมากๆเลยครับขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเชิญลงพักผ่อนนะครับผมด้านล่างได้เลยซึ่งลำดับถัดไปครับหลายคนนะฮะผมขอย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับจะได้รับชมนะฮะทาง Major Cineplex ทุกสาขาทั่วประเทศไทยหลายคนนะครับรอติดตามชมภาพยนตร์ดับแสงรวีอยู่แล้วและผมก็เชื่อด้วยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ต้องติดตามนะฮะเพราะว่านอกจากเพื่อนๆผมเล่นแล้วเนี่ยยังมีนักแสดงมากความสามารถอีกหลายท่านที่ผมรู้จักแล้วก็ได้เห็นกันผลเรียกว่าได้เห็นผลงานอย่างเป็นประจำด้วยนะครับรวมถึงจะดีแค่ไหนครับถ้าวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับทั้งทีมผู้กำกับรวมถึงทีมนักแสดงทุกท่านอยากเจอพวกเขาแล้วหรือยังครับ เสียงแค่นี้ไม่ได้เจอนะฮะบอกก่อนเลยคุณพร้อมที่จะเจอพวกเขาแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแบบนี้เอามา มาเลยมา อันนี้ขอให้กรี๊ดรวมถึงคนที่ live streaming กรี๊ดด้วยนะฮะมา เสียงดังฟังชัดขนาดนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับทีมผู้กำกับและทีมนักแสดงจากดับแสงรวี โอ้โห หล่อสวยกันทุกคนนะฮะทุกท่าน อ้าวขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ อ่ะจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ หยอกหยอกนะฮะเรียกว่าเสียงกรี๊ดดังกันมากนะครับขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะครับนี่คือพี่ออสนั่นเองนะครับผู้กำกับของเรารวมถึงนักแสดงอีกหลายท่านเลยวันนี้นักแสดงเดี๋ยวแนะนำตัวเองนะฮะแต่ผมเนี่ยขอแนะนำแค่พี่ออสคนเดียวก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นผู้กำกับมือทองของเราเลยนะครับที่สร้างผลงานมามากมายเลยนะครับอ่ะ ระหว่างนี้พี่ออสแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งและไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าคุณชื่ออะไรแสดงเป็นใครในภาพยนตร์ดับแสงรวีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมพี่ออสบัณฑิตทองดีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ เสียงดังมาก สวัสดีครับซีพฤกษ์นะครับผม รับบทเป็นพระเพลิงครับ
สวัสดีครับ นุนิวชวลินครับรับบทเป็นแสงระวีครับ
สวัสดีค่ะ อัญญลินธีราธนภัฒน์นะคะทัพทิมค่ะ รับบทเป็นกนิกาค่ะ
สวัสดีครับผม ครับน้ำมนต์กิตนัยครับรับบทเป็นไกรภพครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
น้ำปิงณภัสกรปิงเมืองครับรับบทเป็นพุทธซ้อนครับผม
ครับผมเก้าอี้หมุนมากเลยครับ
ต้องขออภัยครับผม
ครับสวัสดีครับโกครับโกเลี้ยงครับที่จริงต้องมาพร้อมกับอาวจิรวัฒน์ด้วยครับผมหลวงลุงของในเรื่องและผมเป็นดนัยครับ
สวัสดีค่ะสินแสเป็นหนึ่งนะคะมาในนามว่าสินแสหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิเนกฤตนทิกาจูไต่นะคะ รับบทเป็นคุณแม่ของพระเพิงพิมพิลาค่ะ
สวัสดีครับ
กว่าลูกอีก
ครับ ผมเต๋าอดิศรนะครับ รับบทเป็นคุณพ่อน้องซีครับ
หล่อสุดๆนะครับพี่เต๋าเรา
พ่อนี่เสียงกรี๊ดดังกว่าลูกอีกนะคะ
เออ
สวัสดีครับ ผมอาหนูสุรศักดิ์ครับ รับบทเป็นคุณปู่พลิตครับ คุณปู่ที่น่ารักครับ
ไม่แพ้กันไม่แพ้กันนะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหนะครับและนี่คือผู้กำกับนะครับรวมถึงทีมนักแสดงทุกท่านนั่นเองก่อนอื่นเลยครับต้องถามทางผู้กำกับก่อนเลยครับพี่ออสทำไมเราถึงเลือกตัดสินใจ กำกับภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีเรื่องนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่ารู้จักนักแสดงทั้งน้องซีกับนุนิวมานานแล้วนะครับว่าก็คือรู้ว่าเขาเป็นคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ อืม
การได้มีโอกาสร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์นี่ก็เป็นความ ดีใจครับก็เราเหมือนที่เราอยากร่วมงานกับคนดังๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างมันเป็นหนัง horror มีส่วน horror หนังผีด้วยหนังสยองขวัญแล้วผมไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับก็รู้สึกว่าอยากคันไม้คันมืออยากไปทำหนังที่มีความเกี่ยวกับ
อืม
horror อีกครั้งหนึ่งก็เลยรับหน้าที่นี้ครับ
อ๋อคือจริงๆทางพี่ออสจะถนัดเรื่องของ
ออกกองครบทุกคิวแล้วจนตอนนี้ปิดกล้องแล้วก็ปรับตัวมาเรื่อยๆครับจนตอนนี้ก็รู้สึกว่า ก็โอเคครับ <laughs> โอเคอยู่ครับ
<laughs> ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องนุนิวเลยนะครับ
ทำเต็มที่แล้วครับ
นี่ทำเต็มที่แล้วอ้าวคุณซีบ้างล่ะครับ
กว่าซีรีส์ละครมากๆครับผมซึ่ง
อืม
ถ้าย้อนกลับไปคิวแรกโอ้โห หนักหน่วงมากทำให้ออสแบบว่า หนักหน่วงสำหรับตัวเองมากตอนนั้นแบบรู้สึกกดดันมากๆครับผมหลังจากคิวนั้นเราก็พยายาม
เออ
หาตัวละครหรือว่า ลดความกดดันในตัวเองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ปรับตัวให้เต็มที่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ
นี่หวังว่าจะชื่นชอบนะครับแน่นอนนะฮะว่าทั้งสองท่านเนี่ยนอกจากร่วมแสดงรู้
ใช่ครับพี่ออส <laughs> มี OST ของดับแสงระวีครับผม ซึ่งหลักๆหนูจะเป็นคนร้อง
เราลองด้วยกันครับ
เฮียจะเป็นแดนเซอร์
เอาจริงไหมครับเนี่ย
เพลง แนวเพลงมันไม่น่าจะ dance ได้นะ
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นแต่เพลงพอมากพอมากครับผม
เป็นเพลงแนวไหนฮะแบบพอเอางี้ดีกว่าผมว่าถ้าบอกแนวก็จะนึกภาพไม่ออก ร้องสักนิดได้ไหมขอสักนิดอะ ได้ไหม
ดับ
อะไรนะฮะน้อยไปไหมฮะนะ
เดี๋ยว
ดับเลยนะฮะน้อยไปเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ร้องเลย
อืม
อ่ะ อ๋อสะกิดให้หนูร้องโอเคครับ เดี๋ยวร้อง spoil ให้ฟังนิดนึงละกันครับ
ดีเลยครับ
เอาจะร้องแค่2ประโยคครับหนูประโยคนึงเฮียประโยคนึงละกัน
เอาเลยครับเดี๋ยวผมนับให้แล้วกันนะ3 2
แป๊บหนึ่ง
จ้าจ้าจ้า ขอเตรียมก่อนเตรียมก่อน
โอเคครับ
พร้อมนะฮะ
เพลงนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมไงก็เลยแบบว่า ขอแบบโอเคหนูพร้อมแล้วครับ
นี่
โอเคครับ
มา พร้อมนะครับ3 2 1มา
รักที่ฉันมอบให้เธอทั้งใจ จะอยู่ไปจนนิรันดร์
ดังแสงระวีที่ไม่มีวัน ดับลง
โอ้โห
ของจริงเพราะกว่านี้ครับ
อันนี้เพราะแล้วครับเรียกได้ว่าไม่ต้องรอฟังของจริงเลยฟังตอนนี้ก็เพราะ อีกหนึ่งตัวละครสำคัญนั่นก็คือกันนิกานั่นเองซึ่งพี่ออสได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าโอ้โหต้องใช้อารมณ์ต้องเล่นเป็นผีด้วยจะมีความยากง่ายยังไงอยากทราบพี่ทับทิมลำบากใจไหมกับการที่เล่นบทนี้ ขออนุญาตเลยครับ
ก็สำหรับบทกนิกานะคะยอมรับว่าต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะเนื่องจากว่าพอเราได้มารับบทที่เป็นผีด้วยอยู่ใน part ของความสยองขวัญในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดนะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงอารมณ์ ความโกรธแค้นของตัวกนิกาที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบทเนี้ยทับทิมโชคดีนะเพราะมีโอกาสได้ลองได้เล่นหลายอย่างมากเนื่องจากว่าพี่ออสก็มีการปรับบทตลอดเวลาเลยเพื่อความสมบูรณ์มากที่สุดอยากจะให้ตัวกนิกาค่ะเวลานำเสนอออกมา ให้คนรู้สึก สะดุ้งอ่ะ เวลาดูต้องมีการสะดุ้งบ้างแหละใช่ไหมคะพี่ออส
โอ้ต้องมีความแบบตกใจบ้างแหละ
ต้องมีตกใจบ้างแหละใช่แล้วก็มีเราก็เลยมีการปรับบทอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้มันแบบออกมา ได้ตรงตามใจพี่ออสมากที่สุดตามมากๆก็คือในเรื่องของการใช้เสียง ที่ทุกคนน่าจะไม่เคย ได้ยินทับทิมใช้เสียงแบบนี้ที่ไหนแน่นอน
อ๋อ จริงเหรอฮะโอ้
ค่ะ
อยากฟังเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูในภาพยนตร์
ต้องรอ
ซึ่งแน่นอนครับถือว่าพี่ออสเมื่อกี้เขา reference ถึงคุณบ่อยมากเลย ยังไงฮะพี่ออสตรงตามที่เราแบบคิดไว้เลยไหมครับภาพที่ออกมา
ครับตรงครับพอดีว่าที่ทัพทีมบอกว่าการปรับบทเราหมายถึงว่าเราปรับ visual ผีมากกว่านะครับไปคิดว่าผีจะออกมายังไงเพราะว่าบางที บทบรรยายมันอาจจะแบบอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสะพรึงกลัวเท่าไหร่แล้วก็มาปรับ visual การถ่ายทำให้โผล่มาแบบเนี้ย จะน่ากลัวกว่าโผล่อย่างนี้น่ากลัวกว่าการคุยกับทัพทีมตลอดว่าอันนี้ผมขอเป็นอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ดูน่ากลัวกว่าการมาผีตั้งหัวเราะแบบนี้น่าจะน่ากลัวกว่าก็เลยจะคุยกันกับทัพทีมตลอด
โอ้โหนะฮะถือเป็นการสื่อสารทางผู้กำกับรวมถึงนักแสดง
สามารถมากขนาดนี้แล้วยิ่งแบบโอ้โหเหมือนกับมันท้าทายความสามารถของเราด้วยอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องแบบเตรียมตัวมาให้มัน ให้มันดีแล้วก็ให้พร้อมกับเข้าการเข้าซีนกับทุกคนเลยครับก็เลยเป็นความยากที่ก็ มีความสนุกสนานอยู่ในนั้นด้วยทุกครั้งที่ออกกองก็จะแบบว่า มีของกินอร่อยๆแล้วก็ได้เติมพลังก็จะมีคนชวนกินอยู่ครับก็ได้เติมพลังแล้วก็มีแรงที่จะเล่นก็เป็นความสุขเป็นความสนุกที่แบบว่าได้ทำผลงานชิ้นแรกนี้ออกมาครับ
นะฮะน้องน้ำปิงนั่นเองนะครับถัดมาเลยด้านหลังครับน้องก๊กเลี้ยง
ครับผม
เป็นยังไงครับ
เขาปรับเก้าอี้ครับ
บทเรานี่มันยากยังไงฮะ
อ๋อ
ถามก่อนเลย
ที่บอกไปเรียบร้อยแล้วครับว่าเราจริงผมจะต้องอยู่กับอวจิรวัฒน์ด้วยครับที่เป็นหลวงลุงของเราแล้วก็ผมก็จะอยู่กับแสงระวีเลยครับผมกับนูนิวครับผมตั้งแต่เด็กๆที่วัดของเราแล้วก็จะต้องแยกจากกันเพื่อปล่อยนูนิวไปหาพระเพลิงนั่นเองครับ
อืม เอ้ย เออเอา
Yeah อยู่ในโซนของวัดครับผมแต่วันนี้จะออกงานก็
เออ
เรียบร้อยหน่อยครับ
อ๋อนะฮะก็คือเราเป็นมัคคทายกไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะเป็นเด็กวัดนะครับที่ต้องคอยอยู่กับน้องนิวนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผมก็ยังไงเข้าโรงไปรีบเข้านะครับจะได้เห็นผมคำแรกเลยแสงระวีก็จะเห็นมาเลย
นะครับ เออ แม่ โอ้โหสุดยอด
ครับผมไปดูกันในภาพยนตร์นะครับ
ครับผมถัดมาเลยครับ
กี้น้อยใจลูกชายนิดนึงนะคะ
เออยังไง
ลูกชายบอกว่าเหมือนพ่อต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งเราคนละครึ่ง
เออคนละครึ่ง
คนละครึ่งเพราะว่าในทวิตเตอร์นะคะก็มีแบบว่าบอกว่า cast พ่อแม่มาแบบหน้าตาดีเหมือนลูกเลยดีกับนุนิวทุกคนนะคะที่ช่วยแชร์ก็รู้สึกว่ามีตัวตนในทวิตเตอร์มาก
อ๋อ เออ
<laughs> แชร์กันสุดฤทธิ์ขอบคุณมากนะคะ
นี่พี่มิเน่นั่นเองนะครับผมสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ก็ เอ้ายังพูดไม่จบเลย
ยัง เอาก่อนฮะเอาก่อนขอโทษครับขอโทษครับ
แล้ว ไม่ถามอะไรเพิ่มเหรอคะ
ถามต่อเลยครับความยากง่ายของตัวละครเราครับ
ก็รับบทเป็นพิมพิลานะคะเป็นคุณแม่นะคะแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกสะใภ้ เป็นลูกสะใภ้ในบ้านสิทธิกรกันนะคะซึ่งเราไม่รู้เรื่องราวอะไรมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็มีสามีที่ดีมีลูกที่น่ารักก็เป็นบทที่รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ผู้จัดนะคะแล้วก็ ให้โอกาสมิเนได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้
ครับ
ฝากแฟนคลับแล้วก็ผู้ชมหนังทุกคนนะคะอย่าพลาดมาชมหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นหนังที่อยากฝากไว้ให้ทุกคนแบบว่าดูเพราะว่ามันสนุกจริงๆฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่นะครับเอาไว้สุดท้ายเพราะผมเชื่อเลยทุกคนเตรียมเสียงรอนะ <laughs> แน่นอนฮะยืนรอเลยฮะพี่เต๋าฮะยืนรอเลยฮะ ยืนรอเลยฮะคุณพ่อฮะยืนรอเลย โอ้โห แม่ ถามก่อนเลย ความยากง่ายในการรับมือกับความหล่อของตัวเองยังไงฮะ
มันไม่เกี่ยวกับหนังนะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับหนังเหรอ
ใช่ไหม เออฮะ
ครับผมความยากง่ายของเราเป็นยังไงครับพี่เต๋าครับ
ครับ จริงๆเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายทุกครั้งนะฮะที่ได้ร่วมทำงานอะไรใหม่ๆกับ ทีมงานแล้วก็นักแสดง
อืม ครับ
แล้วก็ผู้กำกับนะฮะ
อืม
เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นครับที่ได้รู้ว่าได้เจอน้องซีน้องนูนิวนะฮะก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกันนะครับแล้วก็น้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ครับผม
นี
เดี๋ยวผม่พูดไม่ออก
คุณพ่อเขินคุณพ่อเขินนะฮะซึ่งพี่เต๋านี่
ฮะ ก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีไว้ด้วยนะครับก็เป็น ผลงานเป็น อะไรที่ใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์วงการบันเทิงของไทยเรานะครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับ นี่นะครับขอเสียงปรบมือ